มาดูเรื่องที่ 2 ของบทการแปรผันกันนะครับ คือการแปรผกผันนะครับ นิยามครับคือให้ x และ y แทนปริมาณใด ๆ ที่ไม่เท่ากับ 0 y แปรผกผันกับ x แทนด้วย y เครื่องหมายแปรผันนะครับ แล้วก็1ส่วน x นะครับ เรียกว่า y แปรผกผันกับ x นะครับ เมื่อ y เท่ากับ k คูณด้วย1ส่วน x โดยที่ k เป็นค่าคงตัวและ k ไม่เท่ากับ0นะครับ ถ้า y เท่ากับ k คูณด้วย1ส่วน x คือการแปรผกผันนะครับ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาครับ บอกว่าจาก y เท่ากับ k คูณด้วย1ส่วน x เราเอา x ขึ้นไปคูณกับ y ได้ว่า x y เท่ากับ k k เนี่ยเป็นค่าคงที่การแปรผันนะครับ ดังนั้นจะได้ว่า x y เท่ากับ k คือ x y เป็นค่าคงที่ ตรงนี้บอกไปนิดนึงครับว่า k เป็นค่าคงตัว k ก็คือค่าคงที่การแปรผันเหมือนเดิมนะครับ ค่าคงที่การแปรผัน เหมือนกับการแปรผันตรงเลยนะครับ นั้น k เป็นค่าคงตัว นั้น x คูณ y เท่ากับ k คือ x คูณ y เป็นค่าคงที่ ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าการแปรผันใดๆเนี่ยครับเป็นการแปรผกผันหรือไม่ก็ลองเอา x กับ y มาคูณกัน ถ้า x กับ y ทุกตัวคูณกันได้ค่า k เป็นค่าคงที่ แสดงว่าเป็นการแปรผกผันนะครับลองดูครับ ถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วเฉลี่ยและเวลาที่ใช้ในการเดินทางของรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งแล่นได้ระยะทาง 120 กิโลเมตร โดยให้ v แทนอัตราเร็วเฉลี่ยของรถยนต์หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง และ t แทนเวลาที่ใช้ในการเดินทาง 120 กิโลเมตรนะครับ หน่วยเป็นชั่วโมงนะครับตามนี้ครับ v คืออัตราเร็วที่ใช้ t เป็นเวลานะครับลองเอา t หารด้วย v ดูครับ เป็น 10 หารด้วย 12 ก็คือ5ส่วน6 t หาร v ครับ 6 หาร 20 เป็น3ส่วน 10 เห็นไหมว่ามันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นไม่ใช่การแปรผันตรงแน่นอนครับ ตรงนี้ไม่ต้องคิดต่อแล้วครับ ตรงนี้สรุปได้เลยว่าจาก2อันนี้แสดงว่าไม่ใช่แปรผันตรง เพราะถ้าแปรผันตรงสัดส่วนระหว่าง t กับ v ก็ต้องเป็นค่าคงที่ทีนี้ลองเช็คการแปรผกผันดูบ้างนะครับ ก็คือเอา2ตัวเนี้ยมาคูณกันคงที่หรือเปล่า v เป็น 12 t เป็น 10 คูณกันเป็น 120 20 คูณกับ 6 เป็น 120 เท่ากัน เช็คต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเช็คทุกคู่นะครับ ว่ามันเท่ากันทุกคู่ 30 คูณ 4 เป็น 120 จริงครับ 40 คูณ 3 เป็น 120 60 คูณ 2 ก็เป็น 120 ดังนั้น v คูณ t ครับ v คูณ t เป็นค่าคงที่นะครับ ดังนั้นเราสรุปได้นะครับว่า v แปรผกผันกับ t นั่นเองครับ v แปรผกผันกับ t หรือเขียนอย่างนี้ครับ คือ v เครื่องหมายแปรผกผันเครื่องหมายแปรผันแล้วก็1ส่วน t นะครับ ซึ่งจากตารางครับ จากตารางนี้จะเห็นนะครับว่า v เพิ่มขึ้น เมื่อ v เพิ่มขึ้น t จะลดลง แต่ลดลงในอัตราที่ไม่คงตัวครับ v เพิ่มขึ้น t ลดลงแต่อัตราไม่คงตัว แต่ vt เนี่ยเป็นค่าคงตัวถูกไหมครับ ซึ่ง vt เท่ากับ120 เรียกว่า v แปรผกผันกับ t ลักษณะของกราฟจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือกราฟเนี่ยจะเป็นโค้งๆนะครับ จะลู่เข้าแกนทั้ง2แกน แต่จะไม่ตัดแกนนะครับ แค่ลู่เข้าใกล้เฉยๆนะครับ อันนี้คือการแปรผัน แต่ในกรณีนี้ครับ คือกรณีที่ค่าคงที่การแปรผันนะครับ หรือค่า k เนี่ยเป็นบวก กรณีนี้คือ k มากกว่า 0 แต่ถ้าค่าคงที่การแปรผันเป็นลบนะครับ k น้อยกว่า 0 ลักษณะกราฟความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบนี้แทนนะครับ ก็จะโค้งๆเหมือนกันนั่นแหละครับ แล้วก็ลู่เข้าแกนทั้ง2แกน แต่จะอยู่ในจตุภาคที่ 4 แทน แต่ถ้า k มากกว่า 0 จะอยู่ในจตุภาคที่ 1 นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ จงเขียนสมการการแปรผันเมื่อ y แปรผกผันกับ square root x นะครับ และ 0.25 เป็นค่าคงที่การแปรผัน ก็เขียนไปเลยครับ y เท่ากับ k คูณด้วย 1 ส่วน root x นะครับ และ 0.25 เป็นค่าคงที่การแปรผันก็คือ k เป็น 0.25 ดังนั้นสมการการแปรผันก็คือ y เท่ากับ 0.25 ครับคูณด้วย square root คูณด้วย 1 ส่วน square root x นั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับ จาก y เท่ากับ k กำลังสองหารด้วย x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองเมื่อ k เป็นค่าคงตัวที่ไม่เท่ากับ0แล้ว y แปรผกผันกับปริมาณใด และค่าคงตัวของการแปรผันเป็นเท่าใด เราก็ต้องดูครับจากสมการนี้ครับอะไรเป็นค่าคงตัวบ้าง k เนี่ยเป็นค่าคงตัว เมื่อ k เป็นค่าคงตัวนั้น k กำลังสองย่อมเป็นค่าคงตัวถูกไหมครับก็คือ k คูณกัน2ครั้งค่าคงตัวคูณกันก็ได้ค่าคงตัว นั้น k เป็นค่าคงตัวส่วน x เป็นตัวแปรถูกไหมครับดังนั้นเราได้ว่า y เนี่ย แปร ผกผันกับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็คือ y แปรผกผัน กับ x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองส่วนค่าคงตัวของการแปรผันก็คือ k กำลังสองนะครับค่าคงตัวของการแปรผันเป็น k กำลังสองนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับจากตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y จงตรวจสอบว่า y แปรผกผันกับ x หรือไม่หาก y แปรผกผันกับ x ให้หาค่าคงตัวการแปรผันและเขียนสมการการแปรผันด้วย การตรวจสอบว่า x แปรผกผันกับ y หรือไม่ แล้วก็ดูใช่ไหมครับว่า x คูณด้วย y เนี่ยเป็นค่าคงที่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า y แปรผกผันกับ x เนี่ยแสดงว่า y แปรผกผันกับ x ถูกไหมครับ เขียนอย่างนี้เนาะ ก็คือ y เท่ากับ k คูณด้วย1ส่วน x เราย้าย x ขึ้นไปคูณก็ได้ว่า x คูณ y เท่ากับ k นะครับ k เป็นค่าคงที่ ดังนั้น x คูณ y ก็คือค่าคงที่ ก็คือ k นั่นเองนะครับ ลองดูครับ x คูณ y 2คูณ12เป็น24 3คูณ8เป็น24 4คูณ6เป็น24ต้องคูณทั้งหมดก่อนครับ ถึงจะสรุปได้ 4.8 คูณ5เป็น24และ10คูณ2.4ก็เป็น24ก็เห็นนะครับว่า x คูณ y เนี่ยเป็นค่าคงที่เท่ากับ24นะครับ ดังนั้นค่าคงที่การแปรผันก็คือ24เช่นกันนะครับ ค่าคงตัวการแปรผันเป็น24นะครับ สมการการแปรผัน y เท่ากับ k คูณด้วย1ส่วน x k เป็น24นั้นสมการการแปรผันก็คือ y เท่ากับ24คูณด้วย1ส่วน x นั่นเอง หรือว่าจะเขียนว่า y เท่ากับ24ส่วน x อย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นการตรวจสอบว่า y แปรผกผันกับ x หรือไม่ก็คือเอา x กับ y มาคูณกัน ถ้ามันเป็นค่าคงที่ก็แสดงว่าแปรผกผันกันนะครับ ดูข้อต่อมาครับ จากตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง x และ y จงตรวจสอบว่า y แปรผกผันกับ x หรือไม่ หาก y แปรผกผันกับ x ให้หาค่าคงตัวการแปรผันและเขียนสมการการแปรผันด้วย เช่นเดิมครับ เราก็แทน x y เข้าไปนะครับ หาว่า x คูณ y เป็นค่าคงที่หรือเปล่า ลบ2คูณ2เป็นลบ4ลบ1คูณ4เป็นลบ4ยังหยุดไม่ได้ครับ ต้องตรวจสอบทั้งหมด 0.25 คูณ16เป็น4อ้าวไม่เท่ากันแล้วครับ ก็ไม่ต้องตรวจสอบต่อก็ได้ครับ ถ้ามันไม่เท่ากัน แปลว่า x กับ y เนี่ยมันไม่คงที่ถูกไหมครับ x คูณ y ไม่คงที่ เห็นไหมครับลบ4กับ4เนี่ยไม่คงที่ ดังนั้น y ไม่แปรผกผันกับ x นะครับ ก็สรุปได้เลยว่าไม่แปรผกผัน ดู ต่อมาครับ เช่นเดียวกับการแปรผันตรงครับ คือค่าของ y เนี่ยอาจแปรผกผันกับปริมาณอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ x ได้เช่นกัน เช่น y อาจจะแปรผกผันกับ x กำลังสองหรือ y แปรผกผันกับ square root x ก็ได้ คอนเซปต์ข้อนี้เหมือนกับการแปรผันตรงเลยนะครับ ไอเดียเดียวกัน มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ ถ้า y แปรผกผันกับ x และ y เท่ากับ 20 เมื่อ x เท่ากับ 2 แล้วจงเขียนสมการแสดงการแปรผัน y แปรผกผันกับ x นะครับ ก็คือ y แปรผันกับ1ส่วน x ถูกไหมครับ ก็คือเขียนเป็น y เท่ากับ k คูณด้วย1ส่วน x หรือ y เท่ากับ k ส่วน x เลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็แทนค่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาครับ คือ y เท่ากับ20 x เป็น2ก็ได้ว่า20เท่ากับ k หาร2นะครับ แต่ถ้า k เท่ากับ20คูณ2คือ40นะครับ ดังนั้นสมการแสดงการแปรผันคือ y เท่ากับ40หารด้วย x นั่นเองครับ นี่ก็เป็นสมการแสดงการแปรผันเรียบร้อยนะครับ ตอบเท่านี้เลย ตัวอย่างถัดมาครับ ถ้า y แปรผกผันกับ x กำลังสองและ y เท่ากับ8เมื่อ x เท่ากับ5แล้วจงหาค่า y เมื่อ x เท่ากับ10และถ้า x เป็น3เท่าของปริมาณเดิมแล้ว y จะเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิม y แปรผกผันกับ x กำลังสองก็เขียนได้ว่า y แปรผกผันกับ x กำลังสองอย่างนี้ถูกไหมครับ ก็คือ y เท่ากับ k หารด้วย x กำลังสองนะครับ แทนค่าครับ y เป็น8 x เป็น10เข้าไป ก็จะได้ว่า8เท่ากับ k หารด้วย x คือ5ถูกไหมครับ5กำลังสองคือ25นั้น k เท่ากับ8คูณ25คือ200นะครับ นั้นจะได้ว่า y เท่ากับ200หาร x กำลังสองอยากหาค่า y เมื่อ x เป็น10แล้วก็แทนค่า x เป็น10เข้าไปครับ ก็จะได้ว่า y เท่ากับ200หารด้วย10กำลังสอง10กำลังสองคือ100ครับ200หารด้วย100ก็เท่ากับ2นะครับ y เป็น2ดังนั้นเห็นนะครับว่าเราก็คือทำ concept เดียวกับการแปรผันตรงนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็หาค่า k ออกมานะครับ วิธีคิดต่างๆเหมือนเดิม ต่อมาครับถ้า x เป็น3เท่าของปริมาณเดิม y จะเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ย y เท่ากับ k ส่วนด้วย x กำลังสองถูกไหมครับ จาก y เท่ากับ k ส่วน x กำลังสองเอา x กำลังสองขึ้นไปคูณครับ ได้ว่า x กำลังสอง y เท่ากับ k ดังนั้น x กำลังสองคูณกับ y เป็นค่าคงที่นะครับ นั้นถ้า x เป็น3เท่าของปริมาณเดิม เราก็แทนค่าสีชมพูให้เป็น x อันใหม่ครับ x เป็น3เท่าของปริมาณเดิม ปริมาณเดิมคือ x ปริมาณใหม่คือ 3x 3x กำลังสองคูณด้วย y อันใหม่ครับ ติดแดดไว้ ก็ต้องเท่ากับ k เหมือนกัน ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้สมการมาครับว่า2อันนี้ตัดมาเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ x กำลังสอง y นะครับ จะเท่ากับ 3x ทั้งหมดกำลัง2คูณด้วย y แดดนะครับ อันนี้คืออันเก่า อันนี้คืออันใหม่นะครับ จะได้ว่า x กำลังสอง y เท่ากับกำลังสองนี้กระจายเข้ามาครับ เจอ3 3กำลังสองเป็น9คูณด้วย x กำลังสองแล้วคูณด้วย y แดดทีนี้ครับ อยากรู้ว่า y อันใหม่เป็นกี่เท่าของ y เดิม x กำลังสองย้ายไปหารถูกไหมครับ ตัดกันไปนะครับ ก็ได้ว่า y เท่ากับ 9y แดด y อันใหม่ครับ ย้าย9ไปหาร เท่ากับ1ส่วน 9y y dash เนี่ยคือตัวใหม่ถูกไหมครับนั้นตัวใหม่ก็คือ1ส่วน9เท่าของตัวเดิมก็คือ y นั่นเอง ดังนั้นตอบ1ส่วน9นะครับ1ส่วน9 1ส่วน9เท่า นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากคิดอย่างนั้นเราลองดูก็ได้นะครับว่า y เนี่ย เท่ากับ k คูณด้วย x กำลังสอง k เป็นค่าคงตัวอยู่แล้วตัดทิ้งไป ถ้า x เพิ่มขึ้น3เท่านะครับ ตัวส่วนเพิ่มขึ้น3เท่า แล้วตรงนี้มันยกกำลังสองอยู่ดังนั้นก็คือ1หารด้วย3กำลังสองคือ1ส่วน9 y ก็ต้องเพิ่มเป็น1ส่วน9เท่านั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างถัดมาครับ หากอุณหภูมิคงที่ ความดันของแก๊สจะแปรผกผันกับปริมาตรของแก๊ส หากแก๊ส1มีปริมาตร8คูณ10กำลังลบ2ลูกบาศก์เมตร ที่ความดัน 0.5 บรรยากาศ จงหาความดันของแก๊สเมื่อแก๊สมีปริมาตร2คูณ10กำลังลบ3ลูกบาศก์เมตร อุณหภูมิคงที่แล้วความดันของแก๊สแปรผกผันกับปริมาตร ให้ความดันของแก๊สเนี่ยเป็น P นะครับ และปริมาตรของแก๊สเป็น V แล้วกันนะครับ ความดันแปรผกผันกับปริมาตร ดังนั้นจะได้ว่า P แปรผกผันกับปริมาตรคือ P เท่ากับ1ส่วน V ทีนี้ดูหน่วยนิดนึงครับ หน่วยตรงนี้ปริมาตรที่โจทย์ให้มาเป็นลูกบาศก์เมตร ตรงนี้ก็ใช้เป็นลูกบาศก์เมตรไปเลยนะครับ หน่วยของความดันให้มาเป็นบรรยากาศนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้หน่วยบรรยากาศเหมือนกันนะครับ จาก P แปรผกผันกับ V จะได้ว่า P เท่ากับ K ส่วน V ถูกไหมครับ เอาค่าคงที่คูณเข้าไป แล้วเราก็จะ เอาสิ่งที่โจทย์ให้มาครับไปหาค่าคงที่นั้นออกมา โจทย์บอกว่าแก๊ส1มีปริมาตรเท่านี้ก็แทนค่า P แทนปริมาตรถูกไหมปริมาตรเป็น V แทนค่า V ด้วย8คูณ10กำลังลบ2ที่ความดัน 0.5 บรรยากาศความดันคือ P ดังนั้นก็แทนค่าเข้าไปเลยเพื่อแก้หาค่า K ครับ จะได้ว่า P คือ 0.5 เท่ากับ K หารด้วยปริมาตรคือ8คูณ10กำลังลบ2นะครับ ได้ค่า K ก็คือเอาอันนี้คูณขึ้นไปครับ ก็คือ 0.5 คูณ8เป็น 4 แล้วคูณอีก10กำลังลบ2นั่นเองนะครับ ได้ค่า K มาแล้ว ทีนี้อยากหาความดันของแก๊สครับ คืออยากรู้ว่า P เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อ V เท่ากับปริมาตรถูกไหมปริมาตร V เท่ากับ2คูณ10กำลังลบ3ตรงนี้เนี่ยเราได้สมการการแปรผันมาแล้วว่า P เท่ากับ K แทนค่าเข้าไปครับ คือ4คูณด้วย10กำลังลบ2หารด้วย V นะครับ นี่ครับเป็นสมการแสดงการแปรผันนะครับ ดังนั้นเราก็แค่แทนค่า v ด้วย2คูณ10กำลังลบ3เข้าไปนะครับ ก็จะรู้ค่า p นะครับ แทนค่าเข้าไปครับ จะได้ว่า p เท่ากับ4คูณ10กำลังลบ2ถูกไหมครับ แล้วหารด้วย v v ที่นี้คือ8คูณ10กำลังลบ2ครับ ก็หารด้วย8คูณ10กำลังลบ2ตัดทอนเศษส่วนนะครับ10กำลังลบ2เหมือนกันตัดกันไป4 1 4 4 2 8ก็คือ1ส่วน2ก็คือ 0.5 หน่วยเป็นบรรยากาศนะครับ หน่วยเป็นบรรยากาศ ดังนั้นข้อนี้ครับตอบความดันของแก๊สเมื่อแก๊สมีปริมาตร2คูณ10กำลังลบ3ลูกบาศก์เมตรเป็น ขออภัยนะครับขออภัยนิดนึง อันนี้แทน v เป็น2คูณ10กำลังลบ3ครับขออภัยแทน v ผิดตัวนิดหน่อยนะครับ เอาใหม่ ตรงนี้ไม่ใช้ครับเอาใหม่อยากรู้ความดันของแก๊สเมื่อ v เป็น2คูณ10กำลังลบ3แทน v เป็น2คูณ10กำลังลบ3เข้าไปครับก็คือ p จะเท่ากับ4คูณ10กำลังลบ2หารด้วย2คูณ10กำลังลบ3นะครับตัดทอนครับ2 1 2 2 2 4 10กำลังลบ2หารด้วย10กำลังลบ3ก็คือ10กำลังลบ2ครับย้ายขึ้นไปก็คือลบด้วยลบ3ถูกไหมครับ เหมือนเป็นหารกันอยู่เนาะก็เป็น2คูณด้วย10ยกกำลังลบ2ลบด้วยลบ3คือลบ2บวก3ก็คือ1นั่นเองก็คือ20นั้นตอบครับความดันเป็น20บรรยากาศนะครับตอบ20นะครับข้อนี้ ดังนั้นเราก็ต้อง สมมุติตัวแปรก่อนนะครับขั้นแรกสมมุติตัวแปรขึ้นมาแล้วก็สมมุติหน่วยขึ้นมาด้วยหน่วยก็เอาตามที่โจทย์เขาใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนสมการการแปรผันออกมาเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือความดันแก๊ส 0.5 บรรยากาศที่ปริมาตร8คูณ10กำลังลบ2มาแทนค่าหาค่า k ออกมา ได้ค่า k ปุ๊บก็ได้สมการการแปรผันนะครับพอได้สมการการแปรผันปุ๊บอยากทราบว่าความดันของแก๊สเมื่อปริมาตรเป็นเท่านี้เท่าไหร่แล้วก็เอาปริมาตรนี้แทนค่าเข้าไปในสมการการแปรผันก็ได้ตามนี้ออกมาครับก็คิดหาค่า p ออกมาได้เป็น20นั่นเองนะครับข้อนี้
อืม